บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์หนึ่งในเป้าหมายที่สำคัญที่สุด ของการแต่งงานคือการวางแผนจะได้เข้าสวรรค์ร่วมกันเป็นครอบครัวทำไมถึงเป็นเช่นนั้นเนื่องจากว่าถ้าไล่ทางประวัติศาสตร์แล้วต้นตระกูลของเราคือนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามเนี่ยอยู่ในสวรรค์และได้เนื่องจากชัยฏอนที่ได้ล่อลวงท่านนบีอาดัมและมนุษยชาติเป็นเหตุทำให้เรามาอยู่บนโลกนี้และเป็นบททดสอบเป็นฮิกมะห์ที่เราให้เกิดขึ้นอยู่บนโลกนี้เป็นบททดสอบจากอัลลอฮ์และขณะเดียวกันเพื่อให้เราได้แสดงบทบาทอะไรบางอย่างบนโลกนี้บนโลกอันชั่วคราวนี้จนกระทั่งสุดท้ายแล้วเราจะได้กลับสู่บ้านหลังเดิมของเราหลังแรกก็คือสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่คำถามคือเราจะกลับแบบไหน กลับแบบครอบครัวเพราะเรามาแบบครอบครัวนบีอาดัมลงมาอยู่บนโลกนี้ครั้งแรก กับพระนางฮาวะในสถานะครอบครัวแล้วท่านกลับไปที่สวรรค์ของอัลลอฮ์ ก็ในสถานะครอบครัวดังนั้นเป้าหมายหนึ่งของทุกคู่ชีวิตที่ได้แต่งงานจะลืมไม่ได้ก็คือการเข้าสวรรค์ด้วยกัน พร้อมกันกับคนในครอบครัวแล้วการมีเป้าหมายเช่นนี้มันจะช่วยให้เราผ่านพ้นอุปสรรคหรือบททดสอบต่างๆอินชาอัลลอฮ์ไปได้ ด้วยดีด้วยกับอนุมัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเราจะได้กลับไปอยู่ในสวรรค์พร้อมกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูอัลลอฮ์เอ่อพร้อมกับครอบครัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในซูเราะห์อัลอินชิกอกสำคัญมากๆอัลลอฮ์พูดถึงฟะอัมมามันอูติยะกิตาบะฮูบิยามีนิคนที่ได้รับบัญชีด้วยกับมือขวา ฟะซาฟะยุฮาซะบุฮิซาบะยะซีรอเขาจะได้รับการสอบสวนอย่างง่ายดายวะยันกอลิบูอิลาอะฮลิฮิมัสรูรอและจะกลับไปหาคนในครอบครัวแบบมีความสุขผมอ่านอายะนี้แล้วเนี่ยต้องตั้งคำถามหมายถึงใคร่ครวญต่อยอดว่าคนที่ได้รับบัญชีด้วยมือขวาแล้วกลับไปหาครอบครัวแบบมีความสุข ถามว่า ถามว่า คนในครอบครัวเนี่ยเขาต้องรับบัญชีด้วยกับมือขวาด้วยไหมคำตอบโดยปริยายว่าในเมื่อเขามีความสุขแล้ว และทุกคนต้องรับบัญชีด้วยกับมือขวาหรือด้วยกับมือซ้ายอันนี้จะแล้วแต่ขอขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้เราได้รับด้วยกับมือขวาหรือบางคนได้รับด้วยกับเบื้องหลังเนื่องจากเอามือซ้ายไปซ่อนด้านด้านหลังใช่ไหมครับสุดท้ายแล้วต้องรับบัญชีแต่นี้ถ้าเรารับบัญชีด้วยมือขวาวายันกอลิบูอิลาอาลีมัสรูรอกลับไปหาครอบครัวแบบดีใจแล้วถามว่าคนในครอบครัวเราเนี่ยเป็นไปได้ไหมจะมีใครสักคนหนึ่งเขารับบัญชีด้วยกับมือซ้ายหรือด้านหลัง เป็นไปไม่ได้เพราะเราจะไม่ดีใจแบบเต็มที่หรือคนนั้นเขาอาจจะไม่ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเราแล้วเหมือนกับลูกนบีนูฮ์อะลัยฮิสสลามที่เราบอกอินนะฮูไลซะมินอะฮลิก คนที่ปฏิเสธต่ออัลลอฮ์อินนะฮูไลซะมินอะฮลิกอัลลอฮ์บอกเขาไม่ได้ครอบครัวของเจ้านูฮ์เอ๋ยและนี่คือเป้าหมายหนึ่งในอายะนี้ผมอยากจะให้ใคร่ครวญวายันกอลิบูอิลาอะฮลิฮิมัสรูรอเขาจะกลับไปหาครอบครัวในสภาพที่มีความสุข มีความปิติยินดี ดังนั้นนี่เป็นเป้าหมายสำหรับ น่าจะสำหรับทุกชีวิตที่มีศรัทธาต่ออัลลอฮ์แล้วมีความเชื่อว่าเรามาจากนบีอาดัมนบีอาดัมเคยอยู่ในสวรรค์และเราลงมาอยู่บนโลกนี้แบบชั่วคราวและจะกลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันหนึ่งวันใดกลับไปแบบไหนกลับไปแบบครอบครัวอยากจะฝากเอาไว้กับทุกครอบครัวนะครับ ที่จะให้วางเป้าหมายสำคัญเราไม่ได้อยู่กันเฉพาะในโลกนี้แต่เรามีเป้าหมายในโลกหน้ากลับไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพร้อมกันรับบัญชีด้วยกับมือขวาพร้อมกันวายันกอลีบูอีลาอะฮลิฮิมัสรูรอแล้วกลับไปหาครอบครัวแบบมีความสุขพร้อมกันครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์